ลองจินตนาการดูนะ ว่าถ้าเราเอาความลับสุดยอด หรือไอเทมเกมหายาก ไปฝากไว้ในตู้เซฟยักษ์แค่ตู้เดียว แล้วถ้าวันหนึ่งตู้เซฟนั้นโดนโจรงัด หรือกุญแจหายก็จบเห่เลยใช่ไหม ผู้ใหญ่หลายคนชอบเข้าใจผิดว่าการฝากไฟล์บนคลาวด์แบบเดิมนั้นปลอดภัยที่สุด แต่ความจริงคือมันเหมือนเอาไข่ไก่ทั้งหมดใส่ตะกร้าใบเดียว ถ้าตะกร้าหล่นหรือมีรอยรั่วแค่นิดเดียว ทุกอย่างก็พังเละเทะได้ทันที ซึ่งปีนี้โลกไอทีเขามีเทคโนโลยีใหม่ที่เจ๋งกว่าเดิมเยอะ มันทำงานเหมือนกับจิ๊กซอว์ล่องหน แทนที่จะเก็บข้อมูลสำคัญไว้ที่เซิร์ฟเวอร์เดียว ระบบนี้จะสับข้อมูลของเราเป็นชิ้นเล็กๆ นับพันชิ้น แล้วกระจายไปซ่อนไว้ในคอมพิวเตอร์ต่างๆ ทั่วโลก ไม่มีใครรู้ว่าชิ้นส่วนไหนอยู่ที่ใคร และไม่มีใครประกอบมันคืนได้ นอกจากเราคนเดียวที่มีกุญแจแม่เหล็กพิเศษ นี่คือระบบที่เรียกว่า Decentralized หรือการเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ มันเหมือนเรามีกองทัพคอมพิวเตอร์นับแสนเครื่อง ช่วยกันดูแลความลับ ใครที่เริ่มศึกษาเทคโนโลยีนี้ตั้งแต่วันนี้ ก็เหมือนก้าวนำหน้าเพื่อนไปอยู่โลกอนาคตเรียบร้อยแล้ว